ก็คือถ้ากว่าพลาดก็คือจบเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่ทากว่าพลาดเนี่ก็คือตกนำเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะบอลนี้ก็คือไม้แป้นบอลที่ว่ารถเยียบโบมี่พ่อแม่พี่น้องเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ได้ปลาตัวนึงเลยแห้งแท้

เปิดภาพมาพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ครูดอยออยู่ภูยูดอยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอยู่ที่แคมน้ำลำเซ่พ่อแม่พี่น้องเลยเออโทนี่เนาะก่อนอื่นกะกบทักถ่ายสบายดีและสวัสดีเดอ้อพี่น้องบัวจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศกะคอยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องครูดอยอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะ ตอนนี้คู่ดอยอยู่ที่บ้านคำฟองเมืองพะเาดมแขวงบ่อแก้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะจากจุดนี้ไปหาบ้าน่อตาบ้านแม่ยายของคู่ดอยกะยังเหลืออีกประมาณ30นาทีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะคือมือวานคู่ดอยมีเวียรดวนพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่บ้าน่อตาบ้านแม่ยายกะคือมื่อวันนี่คู่ดอยออกจากบ้านมาในี่ประมาณ1 1บเอ็ดโมงพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหอดบ้าน่อตาแม่ยายนี่ก็คือตอนห้าโมงหกโมงแรงพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนตอนเย็น รายการมื้อนี้ครูดอยก็เดินทางกลับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเมื่อวานครูดอยมาดวนโพสพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศก็คือตามถนนหนทางให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะหลักก็คือมื้อนี้ก็กคือครูดอยมาฮอดบ,บอนบ่อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คืออยู่ที่บ้านคำฟองก็คือมันมีคัวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน,นี่มีสะพานสะพานก็สะพานลโดดโดดุกๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่ เป็นสะพานเทวคุรย์จะได้ขี่รถกายขี่รถผ่านข้ามมาทางนี้พ่อแม่พี่น้องน,นี่ไฮโปแมพวพ่อแม่พี่น้องได้เบิง้งก็คือถ้าขี่รถมาบุนนี่พ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะก็คือถ้าว่าพลาดก็คือจบเลยพ่อแม่พี่นอนะ้องเลยเนาะนี่ถ้าว่าพลาดก็คือตกน้าเลยพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะกัความสูงนี่ก็ประมาณอยู่5 m, เมตรพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะหหรือว่า6เมตรนี่แหละ นี่โอ้โหนี่นึกสภาพออกเลยว่าจะไปจังไดพ่อแม่พี่น้องนี่ยญ้าก,ก็สั่นยอดๆแล้วบอลนี้ก็คือไม่แป้นบอลพี่ว่ารถเยียบโบมี่พ่อแม่พี่น้องน,นี่หายเลยนี่นี่บัวจะข้ามมาจางาังไดนี่โอ้โหบอลนี้ฮักพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ฮักเรียบร้อยบอลนี้นะ โอ้โหทัวร์วัวจะไปได้เลยหรือบ่เนี่นี่บ่นี่กสาดหักหมดนี่ไม้มันโดกแลว้พวพราะไม่พี่น้องน,นี่อันตรายสุดๆเลยนี่ทางน้อยๆหนึ่งพูนก,ก็คือคุณโดยได้ว่าหากว่าพาดก็คือจบเลยพราะม่พี่น้องนะเยเนาะเดี๋ยวคุณโดยจะได้ขี่รถมามาทางนี้นั่นแหละขามาทางนี้นั่นแหละเนาะเออเถอนี่ เอามาแล้วแมอ่อันนี้ต่นกับ่นก็เดินทางมาคือการพ่อแม่พี่น้องน,นนี่พ่นก็สิเอารถมาทั้งนี้พ่นก็บบกล้ามาแล้วแม่อีเบิ้งเบิ้งวิธีมาแล้วแม่มาแล้วแม่เบิ้งวิธีสิเบิ้งวิธีเจ้าเอารถข้ามมาเลยนะน,นี่พ่นก็เดินทางมามาหอดบนนี้พ่นก็จอดรถปลาไว้หน่งเนาะพ่นก็สะดุด มุนี้คูดอดยเดินทางมากับน้องสาวพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นล้านสาวของน้องพิงพิ่นติดรถคูดโดยมานั่งก็ที่ว่าจะลงในเมืองไปกินดองพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ,นะแต่ว่าพ่อแม่เเพื่อนก็นกนอยู่ทางหลังของคูยนด่เอวสบายดีชาสบายดีตัอออนอายนอพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นลานของน้องพิ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาบูมาที่อ่ะป่าโถอนี่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะจะได้มาทั้งนี้เดี๋ยวจับกล้องให้อายเลยเบิ่งอันปิดเพลงเราได้เห็นเขาอยู่นี่ đây không biết khi nào u Ủa thôi bom. <laughs> bom. เป็นยางมาพม่อแม่พี่น้องนอน,นี่อย่างสั้นยึกยึดยึดยึดขนาดยางมาละล่าพ่อแม่พี่น้องเลยบาปเออตรองบาปเออขึ <c oughs> ้นมาสะพานลำบากพ่อแม่พี่น้องเลยเถอะหจังได้วันนี้ เรียบร้อยป้าทุกเรียบยร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เครื่องคองลาอยู่ตัวนี้เป็นเครื่องคองคู่ดอยพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นเครื่องนุง่มแต่ว่าตัวนี้เป็น คงกินที่ว่าพ่อตาแม่ยายฝากให้กับลูกเนาะก็คือฝากให้กับน้องพิง,พพงเ่าไม่เป็นอะไรเนาะเป็นประเภทมกักแตงมักฟักพ่อแม่พี่น้องไนัน่นแหละการมันฝากให้น้องพิงนี่เด็กด่วดบรรทุกนักสมควรบ่ไปนั่นได้ไปยังเนี่นี่ย้มอมหุ่นนี่เมืองหุน่นโอ้โหคาบเลยแม่ <c oughs> เฮ้อ่ชเือนเ่ัตัวเฮงข้ามแล้วตัวเฮงนนอพ่อแม่เป็นน้องเพื่อนบอก้าข้าไปพ่อแม่เป็น้องเนาะไอเคยรอดมั้ยเพื่อนว่าเคยมาเท่นึงแต่ว่าตอนนั้นนีมันดี่นะตอนนั้นนี่ต้นนี้มันมันบอฮักเชื่อพ่อแม่เป็น้องนา่นนี่ต้นนี้มันบอฮักแล้วก็ต้นนี้ ตัวนี้มันยังโอกเทือกพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ตกเพันมานะนี่ตัวน,นี้เดือดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหักนี่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิง่งก็คือคือว,ว่าได้ว่าเนาะถ้าพลาดคือจบเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพลาดแล้ยมันตกน้ำเลยทลั้งรถทั้งคนโบตายก็เรี้ยงโบตัวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตัวนี้เป็นสภาพเส้นทางหรือว่าเป็นถนนว่าไปบ้านพ่อตายไม่ได้ของคู่ดอยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโอ้ป่าป่าใหญ่เท่าไหร่ ได้ยุไซโอได้ยุไซโอป่ะข่ายท่ายอันนี้จักล่นี่เอ่อ่ไปนอนเลยป่าป่านอหรือว่าป่าธรรมชาติเทศไซรันไหม อู้ชอบมาเป็นหนุ่ยน้อหน่ปลาไนเนาะปลาไนอู้ปลาธรรมชาติปลาคิดไส่ลันเส้นหนึ่งอ่ะเส้นบอสั่งก็ได้นะเ่าฟ้าเมื่อน่ะเส้นหนึ่งใจเดี๋ยวนี่ยห่อปลาเมื่อเลยสั่งเร็วหูขนาดบอดบอสบอสจริงหรอ่งเร็เจ็ดขีดนะนี่เคยสั่งทุกมือเลยขีดขึ้ก เสนนึงเสนนึงปันกันกินเสนซาเสนซาวาตอนแเสนนึงได้นะบ่มีทุกอย่างบ่มีทุกอย่างมาให้เลยมแม่พี่นรเนาะนี่ไปาตัวนึงเลยวม่นเออทุกบท่าผ่เนรเนาะผ่านาตนเ เงี้ยซื้อนห้เขาเซนหนึ่งมีแต่ตัวเดียวนี่แหละอยากได้เพิ่นก็อยากได้พ่อแหน่อยเห็นก่อนปั้นครึ่งครูาสิเพิ่นยังไปเอาท่งยางพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะครูโดยโบมีบอลใส่ซองท่งยางใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยซองโลพี่นึ่งเนี่ยซองโลเขาขายโลห้าสิบด้ว

S <S นอนลดนิดเด้ยครับโตโลนิดโตโลปลาปลาหน่อยนั่นเลยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอะนน,อน,น,นี้ก็คือปลาก็ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่กะเทียบอยู่ประมาณ2อกิโลสกิโลนั่นแหลพะพ่อแม่พี่น้องเฉพาะป,ปลาแล้วก็คุรอยซื้อหนึ่งแสนซาวทันทีถ,ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ200บาทพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแสนซาวประมาณ200บาทนี่ต้นนี้ก็ข้ามมาทันทีเป็นที่เียบห้อยคุรอยจะได้เดินทางต่อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาโหดบ่นี่พอดีมาเจอน้องทายเพื่อนพ่อแม่พี่น้องยางรถหัวคนเดินทางพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ลายยางในบ่นี่มะตอนนี้บ่มียางในพ่อแม่พี่น้องเนาะกองซูบมีแล้วกองซูบกองซก็บ่มีกองซูบบ่มียางในบ่มีพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ ô oh, tài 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 điều tế vào cô đôi đang ăn con súp má súp guo đang nay má không biết biết đâu này số này, à, so. yeah, yeah. này dạng là này, <laughs> โอ้ใครแต่ว่าเจอคู่ดอยเพราะไม่ไี่น้องเดี๋ยเจอคู่ดอยเลยมันตายบันนี้นี่ถุงยางกอ,องซุปทางยางในทางกองซุปพิดเยอะ kịp lòi lươi yeah, bây giờ mua cái hả? liền mua? hết quạt nọc này... Nhi. Nhi, hào bé này ừ. bố mê lươi thấy vỏ. lài màn mốt lươi ồ kìa xẹt lươi phô เดี๋ยวนี้จะได้เซาอยู่บนี้ก่อนทานอ้องสายเปลี่ยนยางรถก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่โชว์โชมุนพ่นอ,อ,อ,อแม่มพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ยางในซองเซนเ <laughs> นั่งเลี้ยงกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่สับลาบทาแปงลงรถรถเบ้แล้วก็บโบบรายไ,ไป <laughs> โอ้โหเบิ่งทางพ่อแม่พี่น้องเลยจุดนักก็คือทางคือแบบอยู่ในป่าเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบอยว่าเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นทางลุกล่างเป็นทางดินแดงทากว่ามีฝนโยนน้อยนึงเนี่ยก็คือโอโ้โหขึ้นมาบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเฉพาะรถแต่ว่าตัวในทากว่าฝนบ่ตกนี่ก็คือไปอย่างสบายน้อยนึง ถ้าฝนตกนี่นก็คือมืนพ่อแม่พี่น้องเนาะน,ะนี่เป็นทางแต่ว่าเข้าในปูเข้าในป่าแบบนี้อยู่แถวนี้ก็เป็นป่าก็คือเป็นซุ้มไม้บงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่ก็คนเดินทางมาน้ากันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ,นะเจอมีังากะสวยเรือกันไปแบบนี้นี่อโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ,นะก็ตอนนี้ก็คือ เปลี่ยนยางใหม่เป็นที่เหยียบห้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องทรายเพื่อนกำลังจะใส่ตีนรถตัวนี้เนาะก็คือเปลี่ยนเป็นที่เหยียบห้อยพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ยางใหม่ๆเลยแล้วก็คูดอยจะได้เดินทางไปก่อนเพราะว่าคูดอยจะไประยะทางเพ่าว่ามันจะไปมันไกลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแล้วก็น้องสายเพื่นค่อยใส่ตามรางอุโอ้โหหลุด,ดไหล <c oughs> <c oughs> โอเค เดี๋ยวพวกเรจะได้เดินทางก่อนนี่พ่นยังทาอยู่พอทไปคนพี่น้องนี่มาเห็นพ่นกำลังค้นฟืนโอ้โหจะแห้งแท้หลบน้าเลยพุกนพี่น้องเนาะเป็นอายมาขนมจีลา่นเต็มยังงูพ่อแม่พี่น้องเอาขนมให้ก็บม่ยอมกิน ai với nó ngay sợ con dư đồi này mắc ai cũng phải kìa nó mà hot bọn đi cũng phải kìa nó nè chứ nóng nóng con ngọc nhang mà ông hiền lúc hiền mát đi cho đột phá có này, nóng nóng con nóng cái này gặp nhì ลูกเงียนมาที่โมดเลสัมเนียโดเลสโอ้บุญแม่พี่น้องเนาะนี่เป็นย่างมาตามทางบุ้แม่พี่น้องเลยเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะเอาขนมให้น้องๆคนก่อนบุญแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวจับนิดเจ้าจับก่อน sáu mươi con sáu mươi con kiên vào con ông, con. <laughs> <bọt> con ông. <laughs> dạ con ông hay kiên đấy ngàn người Mà con thâu nhận nhiều ban mày không tí nó đủ không nhận ông này okay. hả mùa sao mùa sao dắt mắm mắm cái, Nó, cái này cái này, hot cháy cái này, alo, trời, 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 บ้าเดียวกันหมดเล่าพ่อแม่กินเอาเนาะนี่เธอพากันเอาขันห่มพลรืนพลรอนเข้าเฮืห้อยังดิส่วนลายห้องยังดิฟงน้องอะมอหนึ่งมอหนึ่งมอสองยางเจ้าหน้าที่หอดเฮือนยางเจ้าหน้าที่สมงไปฟงน้อยเอาสู้อ สู้ๆเนอะเฮียมันเก่งเนอะยอ้พ่อแมน้องเลยนี่ขานใสคันห่มแบบนี้มีอพ่อแม่พี่น้องเลยของไผ่ของพันของคของมันเอามือกองเฮาให้มือกองฮาฮ่าฮ่า่าฮ่่า่าฮ่่ี่าฮ่าฮ่าฮ่่่่า่าาา่ฮา่่่่่า คนที่ว่าบ่มีโอกาสขนาดอยากเงียนพ่อแม่พี่น้องนี่ป่ากันพายทงของพายของมันเดี๋ยวคุณดอยจะได้เดินทางต่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเห็นน้องๆเพื่อนอย่างมาตามทางแบบนี้กะเอาขนมให้น้องๆเพื่อนเพื่อที่ว่าจะเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยในการฟงฮาม,มงเงียน คือด้อยโอกาสทำไมพี่น้องเนาะบอกง่ายๆคือด้อยโอกาสไปเอาก่อนห่างก็โธ่ธรรมดาความห้อนทำไมพี่น้องเนาะก็คือมือวันศุกร์น้องๆเพื่อนกะจะยางกับตอนแรกมือวันทิศน้องๆเพื่อนกะจะยางมาทำไมพี่น้องเหงืเนาะ อ้ยนี่พากันย่างมาอำลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อยเป็นตาฮัดอำลำอำแลมพ่แม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เดินทางต่อก่อนแม่พี่น้องเนาะบ่ได้ถามลายเพราะว่าครูดอยก็ฟ้าับแ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครูดอยก็ฮอดฮอเฮือนเป็นที่เียบ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรถครูดอยยังบ่ยังบ่ดับเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังจอดนี่ลุงอิงมาสบายดีลูกมาสบายดีก่อนมาสบายดีสบายดีสบายดีมานักเพุงสบายดีมานักเพุงเออมาอุ้งอิงเอสบายดีก่อนเออสบายดีนักเพุงสบายดีนักเพุงนักเพุงสบายดีสบายดีวะเฮ้่ตนี้ก็ลานกำลังจะดังไฟเห็ดป่าที่ว่ากนร้อยซื้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะนี่พอถามกินฮอตพอบ่กินฮอตพอบ่ กิ HR, <OR> นฮอดกินฮอดเออกินแต่ขนมในโลกนี่กินฮอดพอปะกินฮอดเอออยู่น้ำพายอยู่น้ำแม่พอไปอยู่ลูกอยู่น้ำแม่กินฮอดพอเอื้มโตน้อยๆนี่ตอนนี้น้องพิงก์ก็กำลังเปิดเบึงตัวที่พ่อตาแม่ยายฝากมาพ่อแม่พี่น้องน้อยนี่เบึงลุงอิงป้าทุ่ ขอบในึงโอ้โบุพ้พเ้ยตีนตีทตีนโอ้อเก่งคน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 เก่งนเก่งโอ้โหยน่ๆน่เอ้ยน่อยตีมันอยตีมันเยเ้เตี้ยนเลยเอ้โอ้ย เนาะพ่อแม่พ <si ี่น้องนี่โอ้โธ่เพื่อนอยากยักอุ้มกิ้มเลยเพื่อนโอ้โธ่ระวังระบายทิ้งกินนะโออโธ่เฮ้ยมาเปียกๆนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะนี่อันนี้กะมักอึอันนี้มันอันนี้มักงามักเพชรตัวนี้ดูโอ้ตัวนี้ก็มักเพชรคื่กันพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ ลายยาอยู่พิงสบายดีกันพิงสบายดีอโซคนอันนี้กันล้านพ่อพี่เป็นอะยรลายเติบโอ้บุญึงเตกหมดเลยดีใจดีใจที่ว่าตากับยายเอามาแต็งมาฝากเอามักต็งมาให้อยากกินแล้วอยากกินแล้วเนาะอยากกินแล้ว เอ่เท่าแกน้พุ่ออมาเกลกี่ามันพี่โนะก็โอเคพมัพี่น่สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วก็สุดท้ายก็ขอใช้พอให้หมดทุกคนแต่ว่าข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะจงอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีมีสุขเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจาัฒนาสำหรับคลิปนี้ครอยกับข้อรัวต้องข้อตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี